สวัสดีครับ Aun นวะโลหะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเหรียญมหารวยรวยรวยหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นี่นะครับ ก็คือตามรูปที่เห็นนี่เลย เหรียญรุ่นนี้จะเป็นแบบ <coughs> เป็นรูปทรงเสมาเต็มองค์ แล้วก็เสมาครึ่งองค์ แล้วก็มาดูกัน อันนี้จะเป็นรายการจองแถมยกลังนะครับ เป็นลายธงชาติ การันตีเนื้อเงินบริสุทธิ์ หนึ่งลังหนึ่งลุ้นก็จะลุ้นว่าเป็น3แบบอย่างนี้นะครับนี่ เป็น3ทรงอย่างนี้เลย แล้วก็ผมก็ได้มา1เหรียญ ก็คือนี่เลย ได้มาหนึ่งลุ้น ยังไม่ได้แกะเลยซีเดิมๆก็พอดี วันนี้ได้ไปตลาดสามแยกพระประแดงเขตก็ได้ไปเช่ามา แต่เหรียญรุ่นนี้ออกมานานแล้วครับ ออกเมื่อปี ออก ไม่นานนี่เอง เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามมาก เดิมๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้ ทรงแบบไหน ใน3ทรงนี้ จะดูที่ว่า <coughs> จะได้แบบไหน ก็จะสร้าง เหรียญรุ่นนี้ก็สร้างจำนวนหลายหลายรุ่นอยู่ แล้วก็ หลายเนื้อมาก แต่ไม่มีเนื้อนวะนะ จะมีเนื้อเงินบริสุทธิ์ เนื้ออัปปาก้ารองจากเนื้อเงินก็เนื้ออัปปาก้า แล้วก็เนื้อทองแดงซาติน เนื้อกระไหลทอง กระไหลหน้ากระไหลเงิน เนื้อปากก้าลงยาสามสี แล้วก็ เป็นเนื้อทองทิพย์ เนื้อปีกเครื่องบิน เนื้อท้องเทวา เนื้อชนวนลุง เนื้อทองแดงผิวไฟ แล้วก็ทองแดงมันปู เนื้อทองระฆัง โอ้ หลายเนื้อมากเลยนะ อันนี้ก็มีน้ำหนัก ถ้า มาเดานะ ผมว่าเนื้อที่ผมได้อยู่เนี่ย น่าจะเป็นเนื้อทองแดงมันปู หรือไม่ก็ มีน้ำหนักอะ คิดว่าหนักๆอย่างเงี้ย ผมมองไปที่เนื้อทองแดงเลย อาบาก้าก็ไม่หนักมากนะเนื้อทองทิพย์ก็ไม่หนักปีกเครื่องบินนี่เบาเลย รู้เลยว่าเบา เนื้อทองระฆังก็ไม่แน่เพราะทองระฆังนี่ก็หนักอยู่เนื้อทองระฆังเนื้อทองแดงมันปู ทองแดงผิวไฟเนี่ยมันจะมีสองอย่างสองเนื้อ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าจะได้ทรงแบบไหน แล้วก็แกะ ไม่ได้เป็นซีมานะครับก็จะมีปิด เทปเครื่องหมายคำว่ารวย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 แปะติดอยู่ ที่กล่อง รุ่นนี้ทางวัดได้จัดสร้างนะครับ เป็นวัตถุมงคลรุ่นมหารวยรวยรวยเดี๋ยวเรามา ลุ้นกันด้วยกัน ว่า จะได้แบบไหน ก็คงจะไม่แกะนี่นะแล้วก็ นี่เขาจะตัดอย่างนี้ เอาแล้วนะเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วโอ้โห สีขาวเลย มาเป็นสีขาวเลย สีขาวข้างในสีดำ ขอชมด้านหลังหน่อยนะครับขอชมด้านหลัง รายการที่616รายการที่616ก็จะเป็นเนื้อกระไหลเงินลงยาน้ำเงิน พิมพ์ที่1จัดสร้างจำนวน200เหรียญนะครับ616แป๊บนี่ ก็จะมีเนื้อกระไหลทองกระไหลนาคแล้วก็กระไหลเงิน อันนี้ผมได้เป็น เนื้อกระไหลเงิน ลงยาน้ำเงินพิมพ์ที่1เลยแล้วก็จะมีเนื้อกระไหลเงินลงยาน้ำเงินพิมพ์ที่2เนื้อกระไหลเงินลงยาน้ำเงินพิมพ์ที่3ผมก็ พิมพ์ที่1พิมพ์ที่1ก็จะเป็นทรงนี้เลยครับทรงเสมา พิมพ์ที่2ผมก็ว่าน่าจะเป็นทรง ตัด ทรงหนึ่งแล้วก็เป็นทรงที่3เดี๋ยวดูที่ว่าได้ในหมายเลขอะไร จะสร้างแค่200เหรียญนะครับ200เหรียญ200เหรียญเอง ถือว่าสร้างน้อยต่อจากเนื้อปากก้าเลย200เหรียญ จะได้เลขอะไร เป็นเลข2หลัก ใช่ไหม ตอบโค้ดได้ ชัดเจนมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตครับ ขออนุญาตส่องดูข้างนอก เป็น1137ตัวนี้เป็นเลข7ตรงกลางเลข3 137ครับเป็น137แต่เห็นเขาก็จะมี ตอบบอกด้วยนะครับว่าเป็นเนื้ออะไร ลองดู เป็นเหรียญที่สวยนะครับรุ่นนี้สวยมาก สวยมาก เป็นเนื้อกระไหล่เงิน เรียกว่าใช้แทนเนื้อเงินได้เลย ลงยาพื้นน้ำเงินด้วยนะครับลงยาน้ำเงิน ถ้าเป็นกระไหล่ทองจะลงยาแดง ถ้าเป็นกระไหล่นาคจะลงยาสีเขียวถ้าเป็นกระไหล่เงินก็ลงยาน้ำเงิน แต่ถ้าเป็นเนื้อปากก้าเขาจะลงยาสามสี เนื้อปากก้าลงยาซาตินนี่ก็จะสวย จัดว่าสวยงามครับสวยงามเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่ง สร้างเมื่อปี 2500 นะ นี่จะบอก 2563 สร้างเมื่อปี 2563 นะครับน่าจะ 63 สร้างเมื่อปี 2563 จะเป็นสร้างศาลา100 ปีจะเป็นปีเดียวกับ ปีเจริญพรบนที่สร้างศาลา100 ปีเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าเหรียญรุ่นนี้กับรุ่นเจริญพรบนเนี่ยรุ่นไหนมาก่อนกันแต่เป็นปีเดียวกันเลยครับ 2563 เพราะว่าเห็นบางเนื้อเขาก็ จะตอกโค้ดบอกเนื้อด้วยนะ ว่าเป็นเนื้ออะไร ผมก็อยากให้เขา แบบติด ป้ายไอ้เบอร์เนี่ย ขึ้นไปบนๆหน่อยจะได้รู้ว่า เป็นเนื้ออะไรในนี้ก็น่าจะไม่มีบอกนะ ไม่มีบอก ไม่มีบอกว่าเป็นเนื้ออะไร ก็ จบไปแล้ว1เหรียญ ไหนไหนก็วันนี้ก็ได้เปิดมาแล้ว ก็พอดีว่าเมื่อตอนที่ผมได้รีวิว ไปตลาด ก็ผมได้สั่งจอง นี่ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ มาดูกันนี่เพิ่งเป็นพัสดุเพิ่งส่งมา สดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน ว่าเป็นแบบไหน ก็เขาจะให้ประมูลมาครับ ก็ไปประมูล มาดูกัน โอ้มีแต่กระดาษ โอ้โหจัดได้สวยงามมากเลย นี่ มาแล้ว นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวมาดูกันครับมาดูกัน โชว์นิดนึงสวยสวยสวยครับสีเงินเลย กระไหลเงินลงยาน้ำเงิน ถ้าลงยา ตัวท่านด้วยนี่น่าจะสวยนะเป็นสีเหลืองใส่จีวรสักนิดนึง แต่อย่างนี้ก็สวยครับสวยเดี๋ยว มาดูกันครับมาดูนี่กัน เป็นท้าวเวสสุวรรณเป็นรูปหล่อลอยองค์ จะมาดูว่า เป็นแบบไหนเนาะเพราะว่าเห็น ที่เขาโชว์ก็ สวยลงยาสวยลงยาสี แต่ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนเห็นเขาบอกว่าต้องมาลุ้นเอานะ มาลุ้นว่า จะได้เนื้ออะไรแบบไหน นี่ เปิดมาแล้ว เป็นกล่องกำมะหยี่ครับเหมือนกับว่าเปิดลุ้นมาแล้วหรือเปล่า น่าจะ เปิดมาแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่มาแล้วครับ นี่เลย นี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณ รุ่นมหาอำนาจ101 ปีวัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัด นครสวรรค์ โอ้โห เป็นนี่เลยท้าวเวสสุวรรณ นี่ครับ องค์เล็กจิ๋ว กระบองเป็นลายธงชาติ แล้วก็ ตัวท่านเป็นสีทอง สีแดง ด้านหลัง มี ต่อโค้ดไหมเอ่ย มีต่อโค้ด เอา เป็นผมก็ไม่ค่อยอยากจะแกะด้วยขออนุญาตนะครับขอ ให้ดู ต่อโค้ดว่าพัดเฉยๆนะครับ ผมก็จะเรียกว่าหลวงพ่อพัดนะ หมายเลขโค้ด6อะไรเอ่ย601นะครับหมายเลขโค้ด601น่าจะ601เป็นท้าวเวสสุวรรณองค์เล็ก ถ้าสนใจก็ ติดต่อทักมาได้นะครับสวยงามเลยเป็นกล่องกำมะหยี่อย่างนี้เลย ผมก็จะเอาไว้ให้อย่างนี้เลย เป็นท้าวเวสสุวรรณ รุ่นมหาอำนาจ101ปีวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ เป็นกล่องกำมะหยี่โอเคครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ จะมาเปิดเหรียญ หลวงพ่อวรา ที่ผมว่าจะไม่แกะผมก็ว่าเดี๋ยวจะแกะดูแล้วก็ดูเนื้อด้านในว่าเป็นยังไงความสวยงามเป็นแบบไหน แล้วก็ โอกาสหน้าเดี๋ยวจะไปเช่าครุฑรุ่นเจริญพรของหลวงพ่อวรามาราคาก็หลักพันขึ้นน่ะ แต่ขอไม่บอกว่าพันเท่าไหร่ก็โอ้โหราคาสูงมากเลยนะเพราะว่าที่วัดก็ 2,000 แล้วนะครับแต่ที่ผมได้นี่ก็ได้มาพัน ได้มาอยู่ประมาณหลักพันถือว่าพี่เขาก็ ให้มา ก็เดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับ ก็จะเอาเก็บไว้ เพราะว่าครุฑหลวงพ่อวรานี่เป็นที่โด่งดังมาก แล้วก็นี่ มหารวยรวยรวยสวยงามครับเนื้อกระไหล เดี๋ยว พบกันใหม่นะครับในครั้งต่อไปในคลิปหน้าอย่าลืมฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามกันมาเยอะให้ครบถึง 1,000 นะครับเผื่อผมจะได้มีทุนกำลังทรัพย์เพื่อที่จะไปเช่า พระมา เอามารีวิวให้พี่ๆแล้วก็จะศึกษาว่ารุ่นไหนนิยม แล้วก็จะหาข้อมูลให้มากกว่านี้ ว่า รุ่นไหนจะนิยมเล่นหากันเท่าไหร่ ราคาพออันไหนที่น่าสะสมที่น่าเก็บมั่ง ก็ มาดูมานั่นกัน แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีปัจจัยเท่าไหร่เลยที่จะไปหาเช่ามาก็ได้แต่ ถูกๆฟุกๆก็พี่ใจดีก็ให้มา อ่ะ แล้วแต่ก็คือเหมือนกับว่าพระท่านเลือกเจ้าของโอ้โหหนักอยู่นะอย่างกับเนื้อเงินเลย กระไหลเงินนี่เป็นเนื้อเงินหรือเปล่าผมไม่รู้นะชุบกระไหลเงินชุบกระไหลเงิน สวย โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวยจริงๆ